สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนด้วยกันในวิชาฟิสิกส์นะคะ ซึ่งวิชาฟิสิกส์นะคะก็เป็นวิชาในสาขานะคะสายการเรียนวิทย์คณิตนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะลูก ถ้าเท้าความนะคะก็คือตอนที่หนูเรียนที่มอต้นเนาะหนูจะเรียนวิทยาศาสตร์อยู่แค่สองวิชาใช่ไหมคะก็คือวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์เสริมทักษะนะคะหรือวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนั้นหนูเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อยู่สองวิชาแต่พอหนูขึ้นมามัธยมศึกษาตอนปลายนะลูก เราจะมีการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะในหลายวิชามากขึ้นก็จะประกอบไปด้วยฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์นะคะแล้วก็มีวิทยาการคำนวณรวมไปถึงออกแบบด้วยนะลูก อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรียนที่มต้นกับมปลายถามว่าเรียนต่างกันยังไงนะคะเรื่องที่หนูจะเรียนที่มปลายหนูก็เคยเรียนมาแล้วในมต้นนะลูกแต่ว่าหนูจะเรียนในลักษณะของพื้นๆนะคะแล้วก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนมากมายนะคะแต่ว่าพอขึ้นมปลายมันก็จะซับซ้อนมากขึ้นแต่ก็อย่าเพิ่งปิดใจนะคะเปิดใจเรียนก่อนดูซิว่าเอ๊ะที่ว่ายากมากขึ้นนะคะมันอาจจะยากขึ้นเล็กน้อยสำหรับเรานะคะมันอาจจะไม่ได้ยากมากมายนะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะเพราะฉะนั้นวิชาฟิสิกส์ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักความหมาย ของสิ่งที่เราจะเรียนก่อนนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองสาขาสาขาแรกเราเรียกว่าวิทยาศาสตร์ชีวภาพวิทยาศาสตร์ชีวภาพได้ยินคำว่าชีวภาพมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่ง มีชีวิตใช่ไหมลูกอ่ะ ใน ขณะที่สาขาที่สองนะคะก็จะเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพก็คือศาสตร์ที่อาจจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆนะคะ แล้วทีนี้ หนูคิดว่าฟิสิกส์ เป็นวิทยาศาสตร์ สาขาไหนระหว่างวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์กายภาพ สำหรับคนที่ตอบว่าฟิสิกส์เป็นวิทยาศาสตร์กายภาพ ถูกต้องค่ะ ฟิสิกส์เป็นวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพแขนงหนึ่งนะลูกซึ่งเน้นศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลื่นแสงเสียงไฟฟ้าแม่เหล็กการเคลื่อนที่มวลแรงและพลังงานรวมไปถึงโมเมนตัมนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้หนูอาจจะคุ้นชินว่าเอ๊ะเราเคยเรียนแล้วตอนม.ต้นนะคะซึ่งแบบหมาดๆล่าสุดเลยที่เราเพิ่งเรียนไปตอนม.สามนะคะก็จะเรื่องไฟฟ้านะคะวงจรไฟฟ้าการคิดค่าไฟฟ้านั่นเอง นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องที่สองของเรานะคะเรื่องการวัดและความละเอียดในการวัด ครูฝันคะทำไมต้องเรียนเรื่องการวัดหนูก็วัดเป็นแล้วนี่คะปกติหนูก็ใช้ไม้บรรทัดอยู่แล้วหรือหนูใช้ตลับเมตรหรือสายวัดอยู่แล้วทำไมเราต้องเรียนเรื่องการวัดมาดูนะคะลูก การที่เราจะเรียนเรื่องการวัดนะคะและความละเอียดในการวัด มันมีความจำเป็นอย่างมากนะคะในสาขาวิทยาศาสตร์ เหตุผลเพราะอะไรเอาง่ายๆนะคะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือถ้านักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยของครูในวันนี้ในอนาคตหนูจะไปทำงานเป็นวิศวกร แล้วหนูจะไปทำหรือสร้างตึกอาคารบ้านเรือนนะคะให้ผู้อยู่อาศัยอีกมากมายเลยหนูคิดดูว่าถ้าสมมุติหนูวัด หรือใช้ความละเอียดในการวัดคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยเช่น ตึกชั้นที่หนึ่งหนูเอียงไป หนึ่งเซนหนึ่งเซนเองนะลูกนิดเดียวเอง จะทำให้ชั้นที่สองเอียงเพิ่มอีกหนึ่งเซนเป็นสองเซน สามชั้นเอียงสามเซนห้าชั้นเอียงห้าเซนแล้วถ้าหนูสร้างตึกสักห้าสิบชั้นมันจะเอียงไปห้าสิบเซนครึ่งเมตรเลยนะลูก ตึกหนูจะเอียงเป็นหอเอนปิซ่าเลยนะ โอเคไหมคะมันอาจจะถล่มลงมาได้หนูเห็นความสำคัญหรือยังนิดเดียวนะคะมันก็สร้างความรุนแรงได้หรือสร้างความผิดพลาดได้มหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาดูค่าความละเอียดของการวัดกันว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันไม่คลาดเคลื่อนมากนักนะคะ อ่ะเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราใช้ในการวัดกันเลยอันนี้แบบเบสิกธรรมดาที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเราเรียกว่า ruler ไม้บรรทัดนะคะเพราะฉะนั้นไม้บรรทัดเนี่ย จะมีสเกลนะคะจากศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสิบช่องย่อยเพราะฉะนั้นนะคะถึงมันจะวัดในหน่วยเซนติเมตรแต่มันมีค่าความละเอียดถึงหนึ่งมิลลิเมตรนะคะก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะคะเราจึงได้ว่าไม้บรรทัดเป็นหน่วยวัดที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะมีค่าความละเอียดเล็กย่อยลงไปเป็นหนึ่งมิลลิเมตรนั่นเอง ต่อมาแล้วถ้าหนูต้องการวัดหน่วยเซนนี่แหละค่ะครูแต่สิ่งที่หนูจะวัดมันยาวมากๆเราก็ควรจะเปลี่ยนอุปกรณ์การวัดนะคะมาเป็นไม้เมตรนะคะเพราะว่าถ้าเราจะวัดโต๊ะสักตัวหนึ่งนะคะแล้วปรากฏว่าเราต้องต่อไม้บรรทัดหลายๆอันมันก็จะดูแปลกไปใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นไม้เมตรได้ซึ่งไม้เมตรก็ยังมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ค่าความละเอียดก็ยังคงเป็นหนึ่งมิลลิเมตรหนึ่งตำแหน่งเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วถ้าสมมุติเช่นวันหนึ่งอยากวัดรอบเอวอ่ากำลังไดเอทอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมคะหยุดอยู่บ้านนะคะก็เฮ้หนูทานอาหารน้อยลงแล้วนะครูหนูออกกำลังกายอย่างหนักหนูอยากวัดรอบเอวจังเลยอ่ะเปิดเทอมหนูจะได้ตัดกระโปรงใหม่หรือเปล่านะคะเราก็มาดูกันเลยว่าเอ๊ะถ้าจะวัด รอบเอวเอาไม้บรรทัดมาวัดก็คงจะตลกใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ในการวัดนะคะอ่ะเป็นอะไรดีล่ะ ถูกต้องค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นสายวัดหรือ ตลับเมตรแต่ตลับเมตรเราไม่เอามาวัดรอบเอวนะลูกเราวัดกับสายวัดนะคะส่วนตลับเมตรก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันมีค่าความยาวค่อนข้างเยอะนะคะก็ใช้กับงานก่อสร้างด้านอื่นๆแล้วกันที่อุปกรณ์ต้องใช้ความยืดหยุ่นพอสมควรนะคะอันนี้ก็ยังมีค่าความละเอียดนะคะหนึ่งมิลลิเมตรเหมือนเดิม ต่อไปครูฝันขาถ้าหนูอยากวัดให้ละเอียดกว่านั้นอีกหนูจะวัดยังไงคะอ่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยได้ค่ะมันก็คือ Vernier Caliper นั่นเองนะคะซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มีค่าความละเอียดมากขึ้นนะคะ หน่วยการวัดของเขาเองตัวหลักของเขาเป็นหน่วยมิลลิเมตรอยู่แล้วนะคะแล้วค่าความละเอียดของเขาก็ยังเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ นะคะอุปกรณ์บางตัวนะคะ Vernier Caliper บางตัวก็มีค่าความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะแล้วก็แล้วแต่ความละเอียดที่เขาระบุมาซึ่งจะมีการระบุไว้จุดนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะ อ่าตรงนี้เป็นบริเวณสเกลหลักนะคะซึ่งจะบอกค่าความละเอียดไว้ตรงนี้เป็นสเกลละเอียดนะคะซึ่งก็จะบอกค่าสเกลไว้เช่นกันค่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้างคะครูบริเวณนี้ลูกตรงนี้นะคะเราเอาไว้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของวัตถุที่เราสนใจ บริเวณนี้เอาไว้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกที่เราสนใจลูก จุดนี้ค่ะเราเอาไว้วัดความยาวหรือความลึกของอุปกรณ์ที่เราต้องการวัดนั่นเองซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะเรามีที่โรงเรียนเยอะมากและเปิดเทอมนะคะครูฝันจะสอนหนูวัดอุปกรณ์ต่างๆโดยใช้ Vernier Caliper นะคะแต่วันนี้เรามาเรียนเฉพาะการอ่านค่าที่เป็นภาคทฤษฎีกันก่อนค่ะ ตัวต่อไปนะคะมีความละเอียดมากกว่าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์อีกเราเรียกเขาว่าไมโครมิเตอร์นั่นเองนะคะไมโครมิเตอร์ตัวนี้นะคะมีค่าความละเอียดมากขึ้นนะคะก็คือมีค่าความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้เอามาวัดหรือสิ่งของที่เราจะวัดเราจะนำไปใส่บริเวณช่องนี้ลูกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะหมุนบริเวณนี้นะคะให้เข้าไปแน่นๆเลยยึดติดไว้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมหมุนค่าความละเอียดด้วยเพื่อที่จะล็อกให้เขาอยู่นิ่งนะคะและบริเวณนี้ค่ะเราจะเลื่อนล็อกติดเอาไว้นะคะให้อุปกรณ์อยู่นิ่งๆเราจะได้วัดได้สะดวกนะคะอ่ะทีนี้เราจะไปดูว่าแล้ววิธีการอ่านค่าอุปกรณ์เหล่านี้อ่านยังไงไปดูกันค่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะการวัดแบบเบสิกง่ายๆก่อนเลยเราก็มาใช้การวัดแบบไม้บรรทัดทั่วไปนะคะซึ่งตัวนี้เราจะเห็นว่าดินสอหรือรูปภาพดินสอชิ้นนี้นะคะมีความยาวอยู่ปลายอยู่บริเวณตำแหน่งที่ห้านะคะก็คือเลขห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะอ่านค่าตรงนี้ว่าห้าเซนติเมตรนะคะไม่ยากใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปค่ะอ่าค่าตัวนี้นะคะอันนี้หน้าตาแบบนี้น่าจะอุปกรณ์ชิ้นไหนเอ่ยอ่าถูกต้องค่ะมันคือเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจากเลขหนึ่งถึงเลขสองเห็นไหมคะมีหน่วยกำกับสองเซนติเมตรเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะคะเราจะอ่านค่าเป็นหนึ่งเซนนะคะถึงสองเซนติเมตรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตลูกจากเลขหนึ่งถึงเลขสองจะมีช่องย่อยอยู่ทั้งหมดสิบช่องเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละช่องมีค่า ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราจะอ่านว่าหนึ่งอันนี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า และสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านค่านะคะเราจะมองที่ค่าความละเอียดลูกค่าความละเอียดของเรานะคะผ่าน ศูนย์จุดแปด มาละผ่าน ศูนย์จุดเก้า มาแล้วผ่านหนึ่งมาแล้วผ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง มาแล้วแต่เอ๊ะยังไม่เกิน หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราจะอ่านค่าหลักตรงนี้นะคะก็คือผ่านตำแหน่งนี้มาอ่านค่า หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตรเป็นค่าหลักนะคะอ่าผ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง มาแต่ยังไม่ถึง หนึ่งจุดสอง เห็นไหมเราก็อ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตรเอาไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนเป็นค่าหลักต่อไปค่าความละเอียดล่ะคะครูอ่านยังไงเอาแบบภาษาเข้าใจง่ายเลยนะคะก็คือเราก็ต้องเล็งนะคะสเกลด้านบนกับสเกลด้านล่างสเกลด้านบนกับด้านล่างคู่ไหนที่ตรงกันมากที่สุดนะคะโดยการเล็งจากสายตาเราเนี่ยนะคะ คู่นั้นก็จะเป็นจุดที่เราจะอ่านค่าความละเอียด ซึ่งในที่นี้ครูบอกว่า เอ๊ะ ตรงนี้แน่ๆเลย อ่า ดูแล้วตรงกันมากที่สุดเลย อ่ะ ครูก็จะเลือกจุดนี้นะคะ เป็นจุดอ่านค่าความละเอียด เพราะฉะนั้นดูสิลูก ศูนย์มาหนึ่ง เห็นไหมคะ แสดงว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง แบ่งเป็นสิบช่องย่อย แสดงว่าช่องละเท่าไหร่ลูก ช่องละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกต้องจ้า เพราะฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้ครูฝันจะอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เห็นไหมคะ เราก็จะอ่านค่า ศูนย์จุดสี่ ทีนี้สเกลความละเอียดของเรามี ศูนย์ถึงหนึ่ง แสดงว่าค่าความละเอียดของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะลูก เพราะฉะนั้นเมื่อครูฝันเอา ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิเมตร หรือถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ เซนติเมตร นั่นเองค่ะ เมื่อเรานำค่าหลักบวกกับค่าความละเอียด เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้ว่า หนึ่งจุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ คำตอบคือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เซนติเมตรจ้า ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูไมโครมิเตอร์กันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูเลยลูก ศูนย์ถึงห้า ช่องบนมีทั้งหมด ห้า ช่องเห็นไหมคะ แสดงว่าเป็นช่องละ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ อ่ะ แต่สังเกตดูสิลูก ข้างล่างแบ่งครึ่งข้างบนเห็นไหม อ่า มันแบ่งครึ่งข้างบนดูสิคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าช่องข้างล่างเนี่ยเราควรจะอ่านเท่าไหร่ ปิ๊งปอง ถูกต้องค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องถัดไปก็จะกลายเป็น หนึ่ง มิลลิเมตร ถัดไปเป็น หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า หก หกจุดห้า เจ็ด เห็นไหมคะ ง่ายใช่ไหม อ่ะ แล้วทีนี้ครูบังขาข้อนี้เราอ่านยังไงล่ะคะ เด็กๆดูนะลูก ตรงนี้ห้าแล้วใช่ไหมคะ ห้าจุดห้า หก หกจุดห้า เจ็ด นี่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 เส้นบางๆตรงนี้เลย เห็นไหม มันผ่านไปนิดนึงแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจึงอ่านค่าหลักเป็น เจ จ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง แล้วค่าละเอียดล่ะคะครูตรงนี้อ่านยังไง เหมือนเดิมค่ะ ทฤษฎีเดิม คือเราดูที่เส้นค่าหลักนะคะ เส้นค่าหลักกับเส้นสเกลและความละเอียดนะคะ เส้นไหนตรงกันมากที่สุด เราจะใช้ตัวนั้นอ่านค่า ซึ่งในข้อนี้ครูว่า ตรงนี้แน่เลย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยตรงกันมากที่สุดนะคะ โดยวิธีการอ่านค่าความละเอียดตรงนี้เราจะอ่านจากล่างขึ้นบนนะลูก เห็นไหมคะ สิบ สิบห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ สิบ ใช่ไหมคะ ครูบั๋นก็นับต่อไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และเส้นตรงนี้คือ สิบสี่ นั่นเอง เราก็ได้ค่าความละเอียดมาว่าได้มา สิบสี่ ช่องนะคะ สเกลช่องที่ สิบสี่ นั่นเอง แล้วเราก็เอาไปคูณค่าความละเอียดของไมโครมิเตอร์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็ได้ค่าออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตร นั่นเองจ้า พอเราได้ค่าสเกลหลักกับค่าสเกลความละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาบวกกัน เจ็ดจุดห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คำตอบที่ได้ก็เป็น เจ็ดจุดหกสี่ นั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากใช่ไหม ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ เดี๋ยวเราก็จะทำได้เองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูปั่นขอลาไปก่อน อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดและใบงานที่ครูใส่ไว้ให้ในคลิปใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย